ชาดก 500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อนุสาสิกชาดก ชาดกว่าด้วยเรื่องดีแต่พูด พุทธกาลสมัยหนึ่ง องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ ณ พระเชตวันมหาวิหาร ในนครสาวัตถี ยังมีภิกษุณีผู้ชอบพร่ำสอนอยู่รูปหนึ่ง มีนิสัยชอบสั่งสอน และมักห้ามภิกษุณีรูปอื่นๆ มิให้เข้าไปในที่หวงห้าม แต่ตนเองก็มิได้กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี กลับละเมิดเข้าไปในที่หวงห้ามเสียเอง ภิกษุณีรูปนี้เป็นกุลธิดานางหนึ่งของชาวพระนครสาวัตถี ตั้งแต่การที่นางได้บวชแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจในสมณธรรม ในจิตติดใจในอามิส เที่ยวออกไปบิณฑบาตเป็นเอกเทศในพระนคร ที่ที่ภิกษุณีรูปอื่นๆไม่พากันไป วันหนึ่งขณะที่ภิกษุณีผู้นี้ได้ออกไปบิณฑบาตอยู่นั้น ได้มีชาวบ้านต่างออกมาถวายบิณฑบาตอันประณีตแก่เธอ นางถูกความอยากในรสสัมผัสผูกพันไว้ จนเกิดจิตคิดอกุศล เหตุเพราะกลัวนางภิกษุณีรูปอื่นๆ ล่วงรู้ก็จักพากันออกมาบิณฑบาตบริเวณนี้ ลาภของตนก็จักเสื่อมถอย ไม่ได้การแล้ว เราต้องไม่ให้ภิกษุณีรูปอื่นๆรู้เด็ดขาด ไม่เช่นนั้นพวกนางก็จะมาแย่งเราออกมาบิณฑบาต ดังนี้แล้วนางภิกษุณีจึงไปสู่สำนักภิกษุณีทั้งหลาย พร้อมทั้งพร่ำสั่งสอนนางภิกษุณีทั้งหลาย มิให้ออกไปบิณฑบาตยังบริเวณดังกล่าวว่า ดูก่อนแม่เจ้าทั้งหลาย ในที่ตรงโน้นมีช้างดุ มีม้าดุ มีสุนัขดุ นับว่าเป็นสถานที่ที่มีอันตรายรอบด้าน จริงหรือท่าน แม่คุณทั้งหลายอย่าได้เที่ยวไปบิณฑบาตในที่นั้นเลย นางภิกษุณีทั้งหลายเมื่อฟังคำของนางก็หลงเชื่ออย่างสนิทใจ แม้นภิกษุณีรูปหนึ่งก็ไม่คิดเยื้องกายออกไปบิณฑบาตยังบริเวณนั้นเลย ดีนะที่ท่านมาเตือนพวกเราซะก่อน มิเช่นนั้น พวกเราออกบิณฑบาตในที่นั้นจะเกิดอันตรายกับพวกเราเป็นแน่ ไม่เป็นไรหรอก เรามาเตือนท่านด้วยความหวังดี เห็นว่าเราเป็นภิกษุณีด้วยกัน ขอบใจท่านมากนะ ท่านช่างมีน้ำใจงามจริงๆเลย ครั้งหนึ่งขณะที่นางภิกษุณีออกเที่ยวบิณฑบาตอยู่นั้น นางได้เข้าไปสู่เรือนหลังหนึ่งโดยเร็ว และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็พลันเกิดขึ้น แพะดุตัวหนึ่งพุ่งกระโจนเข้ามาชนที่หน้าแข้งของเธออย่างจัง กระดูกขาของนางหักสองท่อนในทันที นางภิกษุณีนอนทุรนทุรายส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวด ชาวบ้านในละแวกนั้นรีบเข้าไปดูอาการของนางด้วยความห่วงใย ท่านภิกษุณีโดนแพะชนขาหัก พวกเรามาช่วยกันดามขาหน่อยเร็ว อดทนหน่อยนะท่าน เดี๋ยวพวกเราจะช่วยท่านเอง ชาวบ้านช่วยกันดามกระดูกขาที่หักเป็นสองท่อนของนางประสานให้ติดกัน จากนั้นก็หามนางขึ้นบนเตียงแล้วนำกลับไปยังสำนักภิกษุณีที่นางพำนักอยู่ พวกเรามาช่วยกันนำนางไปส่งที่สำนักภิกษุณีหน่อยเร็ว ทันทีที่ชาวบ้านส่งนางมาถึงสำนักภิกษุณี ความดังกล่าวก็ล่วงรู้ไปยังภิกษุณีรูปอื่นๆ ก็พากันหัวเราะเยาะนางว่า นางภิกษุณีรูปนี้ชอบพร่ำสอนภิกษุณีรูปอื่นๆไปทั่ว ห้ามไม่ให้พวกเราไปบิณฑบาตที่อื่น แต่ตนเองกลับไปเสียเอง ห้ามคนอื่นดีนัก เป็นไงล่ะ ขาหักกลับมา สมน้ำหน้า อย่างนี้ละนะ ที่เขาว่าดีแต่สอนคนอื่น ใช่ไหมพวกเรา ใช่ สมน้ำหน้า เหตุแห่งนางภิกษุณีถูกแพะชนจนขาหักสองท่อน เป็นที่กล่าวโทษภิกษุณีรูปอื่นๆในธรรมสภาว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย นี่ไงภิกษุณีผู้ชอบพร่ำสอนภิกษุณีอื่นๆ ห้ามมิให้บิณฑบาตในที่นั้น แต่ตนเองกลับไปเสียเอง จนถูกแพะดุชนเอากระดูกหัก ความนั้นรู้ถึงพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเสด็จมาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอมานั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรกัน ข้าแต่องค์พระศาสดา พวกเรากำลังสนทนาถึงเรื่องที่ภิกษุณีที่ถูกแพะดุชนจนขาหัก เหตุเพราะห้ามไม่ให้ภิกษุณีรูปอื่นๆไปบิณฑบาตในที่อื่น แต่ตนกลับไปเสียเอง เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว องค์พระศาสดาก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน ภิกษุณีผู้นี้ก็เอาแต่สั่งสอนผู้อื่น แต่ตนเองก็มิได้ประพฤติตาม ต้องเสวยทุกข์ตลอดกาลเป็นนิจเลยทีเดียว แล้วพระองค์ก็ทรงนำเอาชาดกว่าด้วยเรื่อง ดีแต่สอนผู้อื่นมาตรัสเล่าแก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี มีพระโพธิสัตว์บังเกิดกำเนิดเป็นนกป่า อาศัยในป่าหิมพานต์อันอุดมสมบูรณ์ ครั้นเมื่อเจริญวัยแล้วก็กลายเป็นนกอันสง่างาม ได้เป็นจ่าฝูงนก มีนกหลายร้อยเป็นบริวาร ฝูงนกต่างเชื่อฟังนกจ่าฝูง และออกโผบินออกหากินในป่าหิมพานต์อย่างมีความสุขเป็นอันดี พวกเจ้าจงออกไปหากินในบริเวณป่านี้ อย่าได้บินเข้าไปในป่าดงดิบลึกนะ เพราะในนั้นเต็มไปด้วยอันตรายมากมายเลยล่ะ พวกเจ้าอาจจะมีภัยมาถึงตัวก็ได้ พวกเราจะหากินอยู่บริเวณนี้ตามที่ท่านบอกแล้วกันนะ แต่ต่อมาไม่นาน ก็มีนางนกจัณฑาลตัวหนึ่ง กลับไม่เชื่อคำแนะนำของนกจ่าฝูง ออกบินเข้าไปสู่หนทางในดงดิบป่าลึกเพียงลำพัง นางนกจัณฑาลก็ได้พบกับเมล็ดข้าวเปลือกและถั่วที่ตกหล่นบนทางกระจัดกระจายออกจากเกวียน ซึ่งชาวบ้านในที่นั้นใช้เป็นเส้นทางขนออกมาจากป่า ข้าวเปลือกเต็มไปหมดเลย แหมโชคดีนะเนี่ย ที่มาตัวเดียว มิเสียแรงที่บินมาตั้งไกล จะกินให้อิ่มแปร่ไปเลย ด้วยความโลภนางนกจัณฑาลจึงคิดที่จะปกปิดเหล่านกตัวอื่นมิให้ล่วงรู้ถึงแหล่งอาหารที่ตนบินมาพบ ครั้นเมื่อบินกลับไปยังฝูงนก นางนกจัณฑาลจึงใช้โอวาทบอกนกทั้งฝูงว่า พวกเจ้าทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าทางใหญ่ในดงดึก เป็นทางที่มีภัยอันตราย มีช้างม้าและก็ยวดยานที่เทียมด้วยโคดุๆ ผ่านไปมามากมาย เจ้าอย่าได้เผลอบินเข้าไปเชียวนะ ท่านหัวหน้าข้าก็เตือนมาเหมือนกัน ขืนเข้าไปมีหวังโดนเหยียบแบนแต๊ดแต๋แน่ๆเลย นั่นน่ะสิ ถ้าพวกเจ้าไม่สามารถจะโผบินขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ก็ไม่ควรไปในที่นั้นเด็ดขาดนะ จำเอาไว้ เดี๋ยวจะหาว่าข้าไม่เตือน ขอบใจเจ้ามากนะ รู้อย่างนี้พวกเราไม่มีใครกล้าไปหรอก บรรดานกในฝูงต่างก็หลงเชื่อคำลวงของนางนกจัณฑาล และพากันเรียกขานนกจัณฑาลนี้ว่า แม่อนุสาสิกา ตั้งแต่นั้นมา สำเร็จตามแผนเป็นไปอย่างที่คิดไว้ทุกประการ เรานี่ช่างฉลาดดีแท้ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่นางนกอนุสาสิกากำลังจิกกินเมล็ดข้าวเปลือกบนทางใหญ่ในป่าดงดิบ พลันก็ได้ยินเสียงเกวียนแล่นมาด้วยความเร็ว นางเหลียวมองแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจ เพราะหลงคิดว่ายังอยู่ไกลออกไป จึงเกิดความชะล่าใจ ยังคงก้มหน้าก้มตาจิกกินเมล็ดข้าวเปลือกต่อไปอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่ได้ฉุกคิดสักนิดว่าอันตรายกำลังจะมาถึงตัว นึกว่าเสียงอะไร ที่แท้ก็เสียงเกวียนนี่เอง ยังอยู่อีกตั้งไกลกว่าจะมาถึง กินต่อดีกว่า อร่อยจริงๆ มีความสุข ทันใดนั้นเองเกวียนที่แล่นมาด้วยความเร็วก็ถึงตัวนาง ด้วยความเร็วปานลมพัด นางก็ไม่อาจโผบินขึ้นได้ทัน อนิจจา ล้อเกวียนก็ทับร่างของนางขาดเป็นสองท่อน ตายอย่างน่าอนาถใจยิ่งนัก ผ่านไปหลายวัน นกผู้เป็นจ่าฝูงก็เรียกประชุมฝูงนก แต่กลับไม่เห็นนางนกจัณฑาลอนุสาสิกา ก็เกิดความกังวลใจ ก็ไต่ถามบรรดานกบริวารว่า พวกเจ้าตัวใดเห็นนางอนุสาสิกาบ้างไหม ข้าไม่เห็นนางมาสองสามวันแล้วนะท่านหัวหน้า ข้าก็ไม่เห็นเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงช่วยกันค้นหานาง ใครเจอนางก็มาแจ้งเราที่นี่ ได้ครับท่านหัวหน้า ไปพวกเราออกไปตามหานางนกอนุสาสิกากันเถิด ฝูงนกบินเข้าไปในป่าลึก ที่นางนกอนุสาสิกาบินเข้าไป ไม่ช้านานก็พบซากของนางแยกออกเป็นสองท่อน นอนตายอยู่ที่ทางใหญ่ แล้วก็พากันบินกลับมาแจ้งแก่นกจ่าฝูง พบแล้วท่านหัวหน้า พบนางนกอนุสาสิกาแล้ว นางนอนตายอยู่ที่ทางใหญ่ในป่าดงดึก ร่างนี้ขาดเป็นสองท่อนเลยท่านหัวหน้า เมื่อได้ยินเช่นนั้น นกจ่าฝูงจึงกล่าวแก่นกทั้งฝูงว่า อนิจจา นางนกสาลิกาตัวใด สั่งสอนนกตัวอื่นอยู่เนืองๆ ตัวเองมีปกติเที่ยวไปด้วยความละโมบ นางนกสาลิกาตัวนั้น ถูกล้อบดแล้ว มีปีกหักนอนอยู่ดังนี้ เมื่อองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาอนุสาสิกาชาดก แก่เหล่าภิกษุทั้งหลายในธรรมสภาแล้ว ก็ทรงประชุมชาดกว่า นางนกจัณฑาลอนุสาสิกาในครั้งนั้น ได้เกิดเป็นภิกษุณีผู้พร่ำสอน ส่วนนกจ่าฝูงเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก 500 ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ